สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอัปเดตกันนิดนึงครับกับสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ ผ่านทางด้านของแอปพลิเคชัน mymo นะครับผมลองดูกันครับว่าวิธีการจองสิทธิ์เนี่ยทำอย่างไรนะซึ่งก็น่าสนใจเลยเดียวนะครับนะวิธีการไม่ยากผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะครับสำหรับในเรื่องของการจองสิทธิ์นะฮะสมัครแล้วก็ทำสัญญานะสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับบน mymo หรือแอปพลิเคชัน mymo นะครับวงเงินกู้สูงสุด 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยคงที่ 0.75% ต่อเดือนนะครับเพื่อเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพ เสริมสภาพคล่องในการทำงานนำไปชำระหนี้นะครับที่กู้ยืมมาใช้นะครับในการประกอบอาชีพได้นะครับมีวิธีการจองสิทธิ์อย่างไรนะเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับเราพูดคุยกันว่าการสมัครแล้วก็การทำสัญญานะในเรื่องของสินเชื่อตัวนี้ทำอย่างไรวันนี้เรามาดูกันนะครับสำหรับในเรื่องของการจองสิทธิ์นะครับว่าบนแอปพลิเคชัน mymo ทำอย่างไรนะครับ สำหรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะครับให้พวกเราดูนิดหนึ่งสินเชื่อนะครับสร้างงานสร้างอาชีพนะครับวัตถุประสงค์เป็นเงินทุนหมุนเวียนครับเสริมสภาพคล่องในการประกอบอาชีพนะครับหรือว่านำไปชำระหนี้นอกระบบหนี้ที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงที่กู้ยืมมาใช้ในการประกอบอาชีพหรือดำรงชีพ มาดูคุณสมบัตินะครับผู้ประกอบการรายย่อย ผู้ประกอบการอาชีพอิสระผู้มีรายได้ประจำลูกจ้างพ่อค้าแม่ค้า ผู้รับจ้างให้บริการต่างๆที่มีรายได้นะครับอันนี้เช็คดีๆ เป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยครับมีถิ่นที่อยู่แน่นอนสามารถติดต่อได้ อายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ไม่เกิน 65 ปีบริบูรณ์นะครับเป็นช่วงอายุ 20 ปีขึ้นไปนะแล้วก็ไม่เกิน 65 ปีนะครับ และก็สมัครนะครับใช้งานผ่านแอปพลิเคชัน mymo นะย้ำอันนี้ต้องมีเขาเรียกว่าแอปพลิเคชัน mymo นะครับมาแล้วอย่างน้อย 1 วันยังไงก็วันที่ 22 นะครับจะเป็นวันแรกสำหรับในเรื่องของการเปิดจองท่านก็จะต้องนะครับผมนะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน mymo มาก่อนนะครับ1วันแล้วก็ต้องไม่เป็นลูกจ้างพนักงานผู้บริหารหรือกรรมการของธนาคารออมสินนะครับอันนี้ก็ต้องรับทราบกันตามคุณสมบัตินะครับ วงเงินให้กู้เนี่ยนะครับตามที่แจ้งไปครับไม่เกิน 50,000 บาท อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ครับผมแบบคงที่ 0.75 ต่อเดือน วงเล็บครับเทียบเท่าอัตราดอกเบี้ยลดต้นลดดอกร้อยละ 16.20 ต่อปี ระยะเวลาชำระคืนเงินกู้ครับ 5 ปี หรือว่า 60 งวด ชำระเป็นงวดรายเดือนนะครับวงเล็บแบบวันชนวันนะครับ ระยะเวลาของโครงการครับก็ตั้งแต่วันที่ 22 นะครับตามข้อมูลนะฮะก็คือ 22 พฤศจิกายนนะครับผมถึง 30 ธันวาคมปี 2568 หรือจนกว่านะครับผมจะครบวงเงินของโครงการ สิ่งที่แจ้งไว้ก็คือจะต้องอัปเดตในเรื่องของนะครับแอปพลิเคชัน mymo ให้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดก่อนทำรายการนะครับ สำหรับขั้นตอนนะครับในเรื่องของการจองสิทธิ์นะเรามาดูกันนะฮะอันนี้ก็ต้องเปิดนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชัน mymo มา สำหรับขั้นตอนครับผมท่านก็ต้องเข้าสู่ระบบนะครับในการลงทะเบียนจองสิทธิ์ ซึ่งเวลาเราเข้าไปจองสิทธิ์เนี่ยนะครับวิธีการก็คือว่ามันก็จะมี ในส่วนของเมนูนะครับปรากฏบนแอปพลิเคชัน mymo ซึ่งเขาก็เขียนคำว่าจองสิทธิ์การสมัคร ท่านจะเห็นตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะครับก็จะมีปุ่มตรงนี้นะก็คือในเรื่องของการจองสิทธิ์ที่นี่นะครับนี่คือวิธีที่ 1 ผ่านการจองสิทธิ์นะครับที่เรียกว่า full screen นะครับนะอันนี้เขาก็จะมีตรงนี้ หรือวิธีที่2นะครับจองสิทธิ์ผ่านนะครับผมที่เราสามารถล็อกอินเข้าไปแล้ว ตรงนี้นะครับหน้าตรงล็อกอินเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเห็นนะครับในเรื่องของตัวสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพ อันนี้เลือกเอานะครับผมนะถ้าปรากฏตรงไหน ท่านก็สามารถที่จะเข้าสู่การอะไรครับจองสิทธิ์ได้นะครับผมนะทีนี้เมื่อเราเลือกมาแล้วนะครับในส่วนของการกดถูกไหมสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพบนแอป mymo นะครับซึ่งเป็นตรงนี้ถูกไหมฮะ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็จะมาสู่ในเรื่องของการแจ้ง รายละเอียดวงเงิน วัตถุประสงค์ในการกู้นะครับเราก็อ่านดูรายละเอียดตรงนี้นะครับผมเสร็จแล้วเราก็กดปุ่ม ซึ่งมันจะมีปุ่มคำว่าถัดไปนะครับ เมื่อกดปุ่มถัดไปนะครับ ก็จะมาสู่ในเรื่องของหน้าที่เรียกว่านะครับให้เราอ่านนะไม่ว่าจะเป็นคุณสมบัติวัตถุประสงค์นะครับต่างๆนะเราก็อ่านรายละเอียดพวกนี้นะครับ ซึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับ เสร็จแล้วเราก็ดูข้างล่าง มันจะมีปุ่มนะครับที่เรียกว่าลงทะเบียนจองสิทธิ์นะครับ ท่านก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วมาปรากฏหน้าต่างให้ท่านกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก เราก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน ซึ่งมีช่องให้ท่านใส่อยู่ แล้วเขาก็เขียนนะครับนะตัวหนังสือสีเทาๆว่าช่องนี้ให้ท่านเนี่ยกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก เมื่อกรอกเสร็จปุ๊บก็กดคำว่าจองสิทธิ์ตรงนี้ ก็จะมาปรากฏในหน้าต่างที่แสดงผลการลงทะเบียนนะครับการจองสิทธิ์นะครับผมก็มีหน้ารายละเอียดอะไรบ้างก็เรียกว่าสินเชื่อนะสร้างงานสร้างอาชีพบน mymo สำหรับนะครับในเรื่องของการลงทะเบียนเลขบัตรประชาชนนี้วงเงินเท่านี้วัตถุประสงค์นะครับผมแล้วก็คุณเนี่ยเป็นลูกค้าธุรกิจอะไรนะครับก็จะมีรายละเอียดตรงนี้ เสร็จแล้วครับกรณีที่เราลงทะเบียนสำเร็จนะครับก็จะปรากฏหน้านะครับในเรื่องของรายละเอียดนะครับว่าเรานะครับมีการนะครับจองสิทธิ์เนี่ยเมื่อวันที่เท่าไหร่นะซึ่งปรากฏอยู่ตรงนี้ กรณีที่ลงทะเบียนจองสิทธิ์ที่เขาเรียกว่าจองไปแล้วแล้วเราลงซ้ำถูกไหมมันก็จะมีผลนะครับในเรื่องของการแสดงกรณีที่ไม่มี mymo หรือลงทะเบียน mymo อย่างน้อย1วันนะครับอันนี้ก็ผิดเงื่อนไขเพราะว่าเขาจะต้องให้ท่านเนี่ยนะครับผมลงทะเบียนก่อนนะครับอย่างน้อย1วันอันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตของเขานะครับ ต่อมาครับผมในเรื่องของการแจ้งผลนะครับเนี่ยเกี่ยวกับการลงทะเบียนจองสิทธิ์สำเร็จเนี่ยก็จะมาปรากฏในส่วนของหน้าดิท็อปนะว่าในเรื่องของลูกค้าที่ได้จองสิทธิ์สมัครสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับบน mymo สำเร็จซึ่งก็จะมีข้อความปรากฏอย่างนี้เลยนะจะได้รับข้อความแจ้งเตือนนะครับผมสามารถกดเข้ามาสมัครสินเชื่อตามวันและเวลาที่กำหนดซึ่งเมื่อเราจองสิทธิ์เสร็จแล้วนะครับทุกท่านเขาก็จะมีระบุหรือว่าแจ้งว่าท่านเนี่ยนะครับนะจะเข้าไปดำเนินการสมัครสินเชื่อดังกล่าวเนี่ยวันไหนนะครับผมซึ่งก็มีรายละเอียดแจ้งเตือนนั่นแหละนะครับนี่ก็เป็นลักษณะเกี่ยวกับการลงทะเบียนจองสิทธิ์นะครับผมนะเดี๋ยวคลิปต่อไป เราพาไปดูครับสำหรับในส่วนของการที่นะครับจะสมัครสินเชื่อนะจะต้องดำเนินการทำอย่างไรนะครับผมให้กับทุกท่านได้เห็นภาพวันนี้นะครับมาแจ้งกันสำหรับในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับการจองสิทธิ์ก็อย่าลืมแล้วกันนะสำหรับในเรื่องของการจองสิทธิ์นะครับว่าท่านสนใจหรือไม่สำหรับในเรื่องของสินเชื่อสร้างงานสร้างอาชีพนะครับย้ำอีกครั้งบนแอปพลิเคชัน mymo นะครับภาพประมาณนี้เอาละนะครับเดี๋ยวไงคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาตามต่อแล้วทำให้ท่านได้เห็นนะครับวิธีการหลังจากที่ท่านจองสิทธิ์ไปแล้วนะครับผมจะมีการสมัครต้องทำอย่างไรรวมไปถึงในเรื่องของการยื่นกู้ต้องทำอย่างไรเป็น step กระบวนการขั้นตอนถัดไปที่ให้กับพวกเราได้รับทราบทำทีละ step ทำทีละขั้นตอนตามคลิปวิดีโอได้นะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวเอาละวันนี้อัปเดตกันประมาณนี้ครับยังไงก็แล้วแต่ติดตามช่องเราไว้มีข้อมูลนะครับอื่นใดมีสิทธิสวัสดิการของภาครัฐนะครับปัจจุบันจะมีอะไรแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนนะครับวันนี้ล่ำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ